ซีพี ออลล์ ผู้บริหารออลล์ออนไลน์ และ 7-Eleven เดินหน้าโครงการสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตามเป้าหมายการดำเนินโครงการสู่ School Development Project 4.0 ล่าสุดยกระดับการแก้ปัญหาการจัดการขยะ ด้วยการดึงโครงการเด่นด้านสิ่งแวดล้อม จากโรงเรียนอนุบาลทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียน Best Plastic จากความสำเร็จลดปริมาณขยะจาก 15 ตันเหลือ 2 กิโลกรัมต่อเดือน มาต่อยอด พร้อมพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน เปิดกว้างให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อบ่มเพาะให้ทุกคนรู้จักวิธีการจัดการปัญหาขยะอย่างยั่งยืน
สำหรับบริบทของโรงเรียนถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้ก็ นอกจากโรงเรียน ไม่มีขยะไม่มีถังแล้วนะคะ ยังชวนให้โรงเรียนอื่นนะคะ มาทำตามแนวนี้ แล้วก็ชุมชนเพื่อที่จะได้ช่วยกันทำนะคะ ต้องคิดว่าขยะไม่ใช่ของเรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นเรื่องของคนทุกคนที่จะต้องช่วยกันรับผิดชอบ ตอนนี้เนี่ยโรงเรียนมีการจัดการขยะได้ ดีนะคะในระดับหนึ่ง ก็อยากจะ ช่วยชุมชนนะคะ ไม่ใช่ว่าโรงเรียนโดดเด่น ไม่มีขยะไม่มีถัง แต่รอบข้างเต็มไปด้วย ขยะ ก็ขอบคุณ ซีพี ออลล์ นะคะ ที่ทำให้ โรงเรียนเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ เปลี่ยนในเรื่องของการพัฒนาต่อยอด ทำให้ โรงเรียน ที่สำคัญก็คือ มีชื่อเสียงใครๆก็รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ และ ศูนย์เรียนรู้ก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
โดยโรงเรียนอนุบาลทับสแก ถือเป็นหนึ่งใน 32 โรงเรียนที่ได้รับการยกย่องเป็นโรงเรียน Best Plastic และถือเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่โรงเรียนที่จัดทำโครงการด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างโดดเด่น ด้วยความพยายามนำขยะมา reuse รีไซเคิลตลอดจนสร้างความร่วมมือเพื่อลดปัญหาขยะ ขยายผลไปยังคนในชุมชน จนสามารถลดปริมาณขยะได้อย่างยั่งยืน
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือการมีส่วนร่วมนะครับ ในวันนี้เนี่ยในวัดก็ดีในโรงเรียนก็ดีเนี่ยนำเรื่องของการบริหารจัดการขยะไปใช้ อะไรที่คือพลาสติกอะไรเป็น หลอดอะไรเป็น สิ่งอื่นๆตามประเภทเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำได้ด้วยตัวเขาเอง การที่เราสามารถทำให้เด็กมีจิตสาธารณะเด็กมีส่วนร่วมต่อชุมชนเนี่ยมันจะติดตัวเด็กตลอดไปนะครับ เพราะฉะนั้น อำเภอก็เลยคิดว่าสิ่งที่โรงเรียนทำนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการสร้างต้นกล้าไร้ถังเนี่ย นอกจากเป็นการดูแลเรื่องการบริหารจัดการขยะแล้วก็ยังเป็นการสร้างคนนะครับ ก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการสนับสนุนครับ
ทั้งนี้ยังได้มีการลงนาม MOU กับอีก 2 โรงเรียน เพื่อนำร่องเป็นภาคีเครือข่ายโรงเรียนต้นกล้าไร้ถัง และตั้งเป้าขยายผลสู่โรงเรียนในโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect ED ภายใต้การดูแลของ ซีพี ออลล์ เกือบ 400 แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้เกิดความร่วมมืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยมีผู้นำรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นอาสาสมัครจากในองค์กร ร่วมลงพื้นที่ และคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นไปตามปณิธานองค์กร ซีพี ออลล์ ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน